วันนี้ผมมีเรื่องราวที่ค่อนข้างจะน่าสนใจเกี่ยวกับบ้านพักหลังหนึ่งซึ่งเป็นบ้านพักข้าราชการผมเชื่อว่าบ้านแบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแบบที่คนทั่วไปไม่ค่อยได้รับรู้เรื่องราวความน่ากลัวสักเท่าไหร่ผมก็เลยหยิบยกเรื่องนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังกัน ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเรามาฟังเรื่องนี้กันดีกว่าครับ เจ้าของเรื่องเรื่องนี้ชื่อว่าคุณกุ้งกิ้งนะครับ คุณกุ้งกิ้งเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณเกือบสิบปีที่แล้ว คุณกุ้งกิ้งกับครอบครัวเนี่ยได้พักอยู่ที่บ้านพักข้าราชการแห่งหนึ่ง แต่ว่าในตอนนั้นบ้านพักหลังที่ตัวเองอยู่ทางที่ทำงานเนี่ยได้ขอเวนคืนที่ครับ ทำให้คุณแม่ต้องรีบหาบ้านพักหลังใหม่โดยด่วน เอ่อผมลืมบอกสถานที่ไปนะครับเรื่องราวเรื่องนี้เป็นบ้านพักข้าราชการที่อยู่ในจังหวัดขอนแก่น ตอนนั้นในจังหวัดขอนแก่นเนี่ยการจะหาบ้านพักข้าราชการสักหลังหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างจะหายากมากครับ คุณแม่พยายามหาอยู่หลายที่แต่สุดท้ายก็หาไม่ได้ จนไปเจอบ้านอยู่หลังหนึ่งครับซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านพักเก่ามากๆไม่มีใครอยู่มานานมากครับ เพราะว่าบ้านหลังนี้มันเคยถูกไฟไหม้มาก่อน แต่ก็อย่างที่บอกไปครับว่าเวลาค่อนข้างจะกระชั้นชิดมาก ทำให้สุดท้ายก็ต้องยอมที่จะย้ายเข้าไปอยู่บ้านหลังนี้ เพื่อนๆอาจจะมีคำถามนะครับว่าบ้านโดนไฟไหม้มาจะสามารถอยู่ได้จริงๆหรอ โดยบ้านหลังนี้นะครับจะมีส่วนหนึ่งที่โดนไฟไหม้ไม่ได้โดนไฟไหม้หมดทั้งหลังนะครับ คือคุณแม่กล่าวว่าโครงสร้างตรงไหนของบ้านที่สามารถอยู่ได้ก็อยู่ไปก่อน ส่วนตรงไหนที่ต้องซ่อมก็ค่อยๆทยอยซ่อมกันไป โดยลักษณะทั่วไปของบ้านนะครับบ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้ยกใต้ถุนสูง มีสามห้องนอนสองห้องโถงและหนึ่งห้องน้ำบ้านหลังนี้เป็นหลังที่ค่อนข้างจะใหญ่มากๆ แต่ด้วยความที่ผุพังจากเหตุไฟไหม้และตัวบ้านเองพื้นเพเดิมเนี่ยค่อนข้างจะเก่ามากครับ ทำให้สภาพโดยทั่วไปของบ้านนี้มีปลวกและรอยไฟไหม้อยู่มากมาย แต่ก็อย่างที่บอกครับว่าไม่ค่อยมีทางเลือกสักเท่าไหร่ก็เลยต้องย้ายเข้าไปอยู่และทยอยซ่อมกันไป โดยพื้นที่ที่ด้านหลังบ้านนะครับก็จะเป็นป่ากล้วย แต่เห็นที่ว่ามีป่ากล้วยแบบนี้นะครับตัวสถานที่ตั้งของบ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านที่ห่างไกลความเจริญเลย เป็นบ้านที่อยู่ในพื้นที่ของเขตสถานที่ราชการแห่งหนึ่ง เรื่องมันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ย้ายเข้าไปอยู่วันแรกเลยครับ ตัวคุณกุ้งกิ้งเองเนี่ยเป็นคนที่สามารถสื่อกับเรื่องพวกนี้ได้วันแรกที่ย้ายเข้าไปอยู่คุณกุ้งกิ้งได้มีการฝันที่มันค่อนข้างจะแปลกมากๆครับ คุณกุ้งกิ้งฝันว่ามีน้องมัธยมต้นคนหนึ่งครับซึ่งเป็นผู้หญิงกำลังจะถูกข่มขืนที่ห้องที่อยู่ด้านหลังบ้านคือห้องนี้จะอยู่ติดกับป่ากล้วยนะครับ โดยในห้องนั้นมีผู้ชายวัยรุ่นประมาณ สามถึงสี่ คนกำลังจะลงมือทำอะไรสักอย่างกับน้องผู้หญิงคนนี้ แต่ในจังหวะนั้นอยู่ดีๆก็มีผู้หญิงค่อนข้างมีอายุคนหนึ่งครับคิดว่าน่าจะเป็นแม่ของผู้หญิงคนนี้เข้ามาช่วย แต่กลับกลายเป็นว่าทั้งคู่ถูกฆ่าครับและก็เสียชีวิตอยู่ในห้องนั้น แต่ความฝันก็คือความฝันครับคุณกุ้งกิ้งได้แต่คิดว่าตัวเองน่าจะเป็นเรื่องที่คิดไปเองมากกว่าครับอาจจะเครียดกับการย้ายบ้านแล้วก็เก็บมาฝันเป็นตุเป็นตะ แต่มันไม่ใช่แบบนั้นสิครับ ปรากฏว่าในช่วงเดือนแรกที่ได้ย้ายเข้าไปอยู่ คุณกุ้งกิ้งจะฝันลักษณะนี้ตลอดเวลาเลยครับ คือฝันว่าในฝันเนี่ยต้องมีการตายสักอย่างหนึ่งเกิดขึ้นตลอดไม่ซ้ำเรื่องราวกันเลย เคยแม้แต่ฝันว่ามีบางคืนตัวเองตายก็มีนะครับโดนแทงตายบ้างอะไรบ้าง ทุกคืนครับเป็นแบบนี้อย่างที่บอกไปว่าทุกคืนต้องฝันว่ามีคนตายสักคนหนึ่ง ตอนนั้นคุณกุ้งกิ้งเลยเริ่มจับอาการได้ว่านี่น่าจะเป็นเรื่องที่ตัวเองสามารถสื่อกับดวงวิญญาณแถวนั้นได้ เหมือนดวงวิญญาณแถวนั้นนะพยายามบอกให้คุณกุ้งกิ้งรู้ว่าตัวเองน่ะตายยังไงแล้วต้องการจะสื่อกับคุณกุ้งกิ้ง เป็นอย่างนี้มาตลอดทั้งเดือนเลยครับจนวันสุดท้ายที่ฝันคุณกุ้งกิ้งจำเรื่องราวเรื่องนั้นได้ดี คุณกุ้งกิ้งฝันว่าคุณแม่เนี่ยป่วยหนักมากครับและอยู่ดีๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งใส่ชุดขาว เดินเข้ามาแล้วก็อุ้มคุณแม่ขึ้น แล้วหันมาบอกให้คุณกุ้งกิ้งเนี่ยไปขึ้นรถ ทำท่าทำทีเหมือนจะพาคุณแม่เนี่ยไปส่งที่โรงพยาบาลครับ หลังจากขับรถออกมาได้แค่แป๊บเดียวรถที่คุณกุ้งกิ้งนั่งมาก็ชนประสานงาเข้ากับสิบล้อทำให้ทุกคนเสียชีวิตกันทั้งหมด หลังจากนั้นคุณกุ้งกิ้งก็สะดุ้งตื่นขึ้นครับ ความฝันนั้นมันสัมผัสได้ถึงความน่ากลัว เพราะว่ามันเหมือนจริงมากๆครับ ในคืนนั้นก็เลยเดินออกมาปลุกคุณแม่เล่าความฝันให้คุณแม่ฟัง ตอนนั้นคุณแม่เหมือนจะรู้ว่าคุณกุ้งกิ้งเนี่ยค่อนข้างจะเสียขวัญกับความฝันครับเลยทำการผูกแขนเรียกขวัญให้ ช่วงนั้นนะคุณกุ้งกิ้งก็เที่ยวไปเที่ยวมาระหว่างมหาวิทยาลัยกับบ้านนะครับ จนเวลาล่วงเลยมาถึงช่วงปิดเทอม เมื่อคุณกุ้งกิ้งต้องกลับมาอยู่บ้านก็เหมือนต้องการความเป็นส่วนตัวมากขึ้นครับ เลยตัดสินใจย้ายตัวเองไปนอนที่ห้องที่อยู่ด้านหลัง แล้วเรื่องราวน่ากลัวก็ได้เกิดขึ้นที่ห้องนี้นี่แหละครับ มีอยู่คืนคืนหนึ่งขณะที่คุณกุ้งกิ้งกำลังนอนอยู่ ในตอนนั้นก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นนะครับเพราะว่ามีความรู้สึกว่าหลังของตัวเองที่นอนอยู่กับเตียงเนี่ยค่อยๆลอยขึ้นลอยขึ้นเหนือจากพื้น แต่มันลอยขึ้นเฉพาะตรงบริเวณแผ่นหลังนะครับ ลักษณะเหมือนมีคนเนี่ยใช้เท้าดันออกมาจากใต้เตียงทำให้แผ่นหลังเนี่ยมันลอยขึ้นเรื่อยๆ หลังจากลืมตาขึ้นมองไปรอบๆก็พบว่าในห้องตอนนี้มืดสนิทครับ แต่แล้วคุณกุ้งกิ้งก็ต้องตกใจอย่างสุดขีด เพราะตอนนี้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งครับ ผู้หญิงคนนั้นแต่งตัวด้วยเสื้อแขนกระบอกคอกลมนุ่งผ้าซิ่น ลักษณะเหมือนเสื้อผ้าทางภาคเหนือเลยครับ ผมเผ้ากระเซาะกระเซิง แต่ที่น่าตกใจก็คือว่า ร่างกายของผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่ร่างกายคนปกติครับ เป็นร่างกายคล้ายๆศพที่กำลังเน่าเปื่อยอยู่ผู้หญิงคนนั้นค่อยๆเดินเข้ามาทางด้านปลายเท้า แต่ด้วยความมืดในตอนนั้นทำให้มองร่างกายของผู้หญิงคนนั้นได้ไม่ชัดครับที่ชัดเจนรู้เพียงแต่ว่าผิวนั้นไม่ใช่ผิวของคนปกติอย่างแน่นอน จากประสบการณ์ของคุณกุ้งกิ้งเองเนี่ยคิดว่าวิญญาณของผู้หญิงคนนี้อาจจะยังไม่มีพลังมากพอในการที่จะเปล่งแสงแสดงตัวให้ชัดเจนมากกว่านี้ แต่ตอนนั้นก็กลัวมากๆครับไม่รู้ว่าจะทำยังไง ตัวเองมีบทสวดประจำตัวอยู่ก็จริงครับแต่มันก็ไม่สามารถสวดได้แต่ในตอนนั้นเองครับขณะที่หลังลอยอยู่และปลายเท้ามีผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ ปรากฏว่าที่บนเพดานครับมีเงาลักษณะเป็นหน้าของผู้ชายคนหนึ่งยืนหน้าโผล่ออกมาจากเพดาน เมื่อเห็นแบบนั้นสิ่งแรกที่นึกถึงนะครับคุณกุ้งกิ้งนึกถึงพ่อครับเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยเสียไปนานมากแล้ว ก็เลยพยายามใช้จิตสื่อสารกับวิญญาณที่อยู่บนเพดานว่านั่นน่ะใช่คุณพ่อหรือเปล่ามาช่วยใช่หรือเปล่า แต่ปรากฏว่าเงานั้นส่ายหัวครับเพื่อบ่งบอกว่าฉันไม่ใช่พ่อเธอนะ ทำให้ความกลัวในตอนนั้นทวีคูณมากขึ้นไปอีกครับ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเลยครับคราวนี้ สุดท้ายก็ต้องนึกถึงคุณแม่ที่นอนอยู่ห้องใกล้ๆกันนั่นเองว่าทำยังไงก็ได้อยากให้คุณแม่เนี่ยเข้ามาช่วยเพราะว่าคุณแม่เป็นคนที่ชอบทำบุญมากครับ เพียงแค่นึกถึงคุณแม่ไม่นานหลังจากนั้นคุณกุ้งกิ้งก็สามารถหลุดออกมาได้จริงๆ ก็เลยลุกขึ้นเปิดไฟครับแล้ววิ่งออกจากห้องในทันทีวิ่งไปหาคุณแม่ซึ่งอยู่อีกห้องหนึ่งแต่ด้วยความกลัวนะครับก็เลยยังไม่เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้คุณแม่ฟังได้แต่ขอนอนกับคุณแม่ด้วยในคืนนั้น เช้าวันต่อมาพอตื่นแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยสว่างเรียบร้อยแล้วก็เลยเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้กับคุณแม่ฟังครับ เมื่อคุณแม่ได้ยินแบบนั้นก็บอกให้คุณกุ้งกิ้งเนี่ยย้ายข้าวของออกมาจากห้องนั้นเลย ทั้งคู่ช่วยกันย้ายของออกมาในวันนั้น หลังจากที่ย้ายข้าวของเสร็จเรียบร้อยคุณแม่ก็ได้เข้าไปในห้องนั้นอีกครั้งครับ ด้วยความที่ตัวคุณแม่เองเป็นคนชอบสวดมนต์มากก็เลยเข้าไปสวดคาถาชินบัญชรในห้องนั้นทุกวัน เพื่อความตั้งใจว่าจะใช้บทสวดลบล้างสิ่งที่มีอยู่ในห้องนั้น มีอยู่ครั้งหนึ่งครับหลังจากที่คุณกุ้งกิ้งเนี่ยกลับมาจากมหาวิทยาลัย เมื่อมาถึงเนี่ยคุณแม่ก็ได้บอกว่าวันนี้หลังจากที่เข้าไปสวดมนต์ในห้องนั้นเรียบร้อยแล้วตอนที่เดินออกมานะครับมีความรู้สึกเหมือนมีคนเนี่ยสกัดขาให้ล้ม แต่รู้สึกได้ว่าวิญญาณในห้องนั้นไม่ชอบและไม่อยากให้เข้าไปยุ่ง หลังจากเกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นนะครับบ้านหลังนี้ก็ยังอยู่กันมาเรื่อยๆโดยคุณกุ้งกิ้งกับพี่สาวเนี่ยจะไปไปมาๆครับคุณกุ้งกิ้งก็ต้องเรียนส่วนพี่สาวก็ต้องทำงาน คนที่อยู่บ้านหลักๆก็จะเป็นคุณแม่ครับ ต่อมาก็มีพี่คนหนึ่งครับซึ่งพี่คนนี้เป็นพี่ที่สนิทกับที่บ้าน พี่คนนี้มีลักษณะของร่างทรงครับหรือว่าคนชอบปฏิบัติธรรม เมื่อรับรู้เรื่องราวเรื่องนี้จากพี่สาวว่าบ้านนี้มีวิญญาณอยู่ พี่คนนี้ก็เลยรีบมาที่บ้านครับ เมื่อพอมาถึงพี่ก็เริ่มเดินสำรวจในบ้านบริเวณพื้นที่ต่างๆรวมถึงห้องที่อยู่ด้านหลังด้วย ซึ่งตอนนั้นคุณกุ้งกิ้งกับคุณแม่เนี่ยยังไม่ได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังนะครับเพียงแต่บอกว่าที่บ้านหลังนี้น่าจะมีอะไรสักอย่างที่ไม่ดีอย่างแน่นอน หลังจากที่เดินดูรอบๆเรียบร้อยแล้วตัวพี่เขาได้บอกว่าบริเวณป่ากล้วยหลังบ้านในสมัยก่อนเนี่ยเป็นคลองน้ำครับ หลังจากนั้นก็ได้มีการถมคลองและสร้างขึ้นมาเป็นถนน ตรงนี้เคยมีผัวเมียคู่หนึ่งถูกหลอกมาฆ่าและทิ้งศพไว้บริเวณแถวนี้ เมื่อคุณกุ้งกิ้งได้ยินแบบนั้นก็ขนลุกครับได้รับรู้ได้เลยว่าวิญญาณที่ตัวเองเจอในคืนนั้นน่าจะเป็นสองคนนี้อย่างแน่นอน วิญญาณสองตนนั้นสื่อสารกับพี่เขาครับ พี่เขาบอกว่าทั้งคู่เนี่ยขออยู่อาศัยในโซนครึ่งหลังของบ้าน พอในช่วงครึ่งของหน้าบ้านเนี่ยมีหิ้งพระที่คุณแม่กราบไหว้เป็นประจำทำให้เขาเนี่ยอยู่ไม่ได้ โดยในตอนนั้นทางช่วงโซนด้านหลังบ้านเป็นโซนที่คุณแม่กับคุณกุ้งกิ้งเนี่ยไม่ได้ใช้งานอยู่แล้วครับ มีเพียงบริเวณที่ซักผ้ากับห้องน้ำเท่านั้นที่ต้องเดินเข้าไปใช้ ตัวพี่เขายังบอกอีกว่าไม่ต้องไปยุ่งกับวิญญาณทั้งสองดวงนี้หรอกเขาว่าอยู่มานานมากแล้ว เพราะว่าบ้านหลังนี้ก่อนหน้าที่ครอบครัวคุณกุ้งกิ้งจะเข้ามาอยู่ก็เป็นบ้านร้างมาหลายปีครับ วิญญาณสองตนนี้เข้ามาอยู่อาศัยในช่วงนั้น หลังจากนั้นมาคุณแม่ก็ปิดตายห้องบริเวณด้านหลังเลยนะครับโดยไม่ให้ใช้เป็นห้องเก็บของด้วยซ้ำและไม่ให้ใครเข้าไปยุ่งกับห้องนั้นอีก แต่เวลาที่คุณกุ้งกิ้งกลับมาที่บ้านเวลาจะเดินเข้าไปใช้ห้องน้ำตัวห้องน้ำเนี่ยจะอยู่บริเวณหน้าห้องนั้นเลยครับ คุณกุ้งกิ้งจะรู้สึกได้ถึงความน่ากลัวของห้องนั้นอยู่ตลอด คุณกุ้งกิ้งเนี่ยพักอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้ได้ประมาณสามปีครับ หลังจากนั้นเมื่อคุณแม่เกษียณก็ได้ย้ายออกจากบ้านหลังนี้ ทุกวันนี้บ้านหลังนี้ไม่อยู่แล้วนะครับทางที่ทำงานของคุณแม่เนี่ยได้รื้อบ้านหลังนี้ออกและสร้างเป็นตึกขึ้นมาแทน และนี่ก็คือเรื่องราวความน่ากลัวของบ้านหลังหนึ่งที่คุณกุ้งกิ้งได้เคยไปอยู่ เรื่องนี้หลังจากที่ผมฟังจบแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมนึกออกได้เลยก็คือว่าบ้านร้างทุกหลังถ้าเราไม่ได้อยู่อาศัยเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยผมว่าน่าจะมีจริงนะครับเรื่องที่เขาบอกกันว่าดวงวิญญาณจะเข้าไปอาศัยอยู่ เรื่องนี้ก็เป็นข้อยืนยันได้นะครับเรื่องของคุณกุ้งกิ้ง เพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ และอย่าลืมนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีเรื่องราวน่ากลัวสยองขวัญถ้าอยากให้ผมได้นำมาถ่ายทอดเล่าให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟัง ส่งเรื่องราวของเพื่อนๆมาที่เมลด้านล่างได้เลย ก่อนที่จะจากกันไปยังไงรบกวนเพื่อนๆช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาคลิปใหม่โพสต์กันด้วย ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ